Asean Connect วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความสงบเรียบร้อยในสังคมค่ะเป็นดัชนีที่จัดอันดับโดย Gallup Poll นะคะ ประเทศที่ได้คะแนนมากที่สุดในโลกนะคะก็เป็นประเทศในอาเซียนก็คือประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะผลนี้นะคะเป็นจากการสำรวจประชาชนทั่วโลก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประเทศค่ะก็เป็นการถามคำถาม สี่ คำถามนะคะหนึ่งในคำถามนั่นก็คือเมืองที่คุณอยู่คุณมีความเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองของตัวเองอย่างไรนะคะคุณรู้สึกปลอดภัยที่จะเดินทางหรือเดินไปมาคนเดียวยามค่ำคืนหรือเปล่า สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคุณถูกปล้นบ้างไหมและ สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะคะคุณถูกขโมยของหรือเงินหรือเปล่านะคะและนี่ก็คือลำดับค่ะเป็นคะแนนนะคะให้เรียงมาเลยว่าเรามาดูเฉพาะอาเซียนกันดีกว่าว่าสิงคโปร์เนี่ยได้ที่หนึ่งนะคะได้ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คะแนนค่ะสิงคโปร์นี่นะคะได้คะแนนเยอะกว่าออสเตรียได้คะแนนเยอะกว่าแบบสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองและที่น่าสนใจคือถ้านับเป็นอาเซียนบวกสามนะคะอันดับที่สามคือประเทศจีนค่ะประเทศจีนก็ยังได้สูงนะคะกว่าประเทศยุโรปหลายๆประเทศค่ะแต่ถ้าดูในอาเซียนด้วยกันก็ไล่มาเลยค่ะสิงคโปร์อินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียเมียนมาลาวไทยกับกัมพูชารั้งท้ายแต่ก็ยังมีคะแนนถึงแปดสิบคะแนนนะคะก็ถือว่าคะแนนไม่ขี้เหร่ทีเดียวแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคะแนนเมียนมาแปดสิบสองคะแนนเนี่ยได้มาก่อนที่จะเกิดการยึดอำนาจรัฐบาลจากประชาชนนะคะจนเปลี่ยนเป็นการปกครองโดยรัฐบาลทหารค่ะเพราะฉะนั้นคะแนนตอนนี้เอาเข้าจริงถ้าไปกลับไปสำรวจใหม่นี่ก็อาจจะแตกต่างกว่านี้นิดนึงนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับดรเจษฎาสาราทองนะคะไปคุยกันว่าความรู้สึกปลอดภัยในบ้านในเมืองของตัวเองในอาเซียนเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะแต่ละประเทศแตกต่างกันอย่างไรค่ะอาจารย์เจษฎาสาราทองนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาสื่อสารมวลชนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ตอนแรกคงต้องถามเลยนะคะว่าคะแนนแปดสิบต่ำสุดของอาเซียนนี่ยังแปดสิบเลยถือว่าไม่ขี้เหร่นะคะ
ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณทิวลิปบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าอันที่หนึ่งคืออย่างของเมียนมาเองเนี่ยนะครับก็คือก่อนที่จะมีการรัฐประหารของไทยเราเองนะฮะก็ก่อนที่จะมีการเผชิญหน้าทางการเมืองกันหลังจากที่ช่วงนี้นะครับก็ มีภาพลักษณ์ที่ถูกตั้งคำถามอย่างมากนะครับจากประชาชนถึงตำรวจอย่างมากนะแต่ทีนี้ถ้าเราไปดูตัวผลที่คุณทิวลิปได้บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ มันมีหลายมิติแต่มิติที่อยากจะชวนดูกันเนี่ยก็คือคำถามที่บอกว่าคุณมีความมั่นใจนะต่อตำรวจในประเทศคุณมากแค่ไหนเนี่ยนะครับคือตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าผลเนี่ยน่าสนใจคือตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้าโดยทั่วโลกเนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับคนสองในสามเนี่ยมั่นใจในตำรวจในประเทศของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าเราดูเป็นภูมิภาคเนี่ยมันค่อนข้างจะฉีกกันมากคือ ภูมิภาคที่คนมั่นใจในตำรวจมากที่สุดเนี่ยจะเป็นทางยุโรปตะวันตกนะครับถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มั่นใจน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นทางแถบละตินอเมริกา สี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Southeast Asia ของเราเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่สองนะรองมาจากทาง Western Europe นะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยโดยรวมก็ถือว่าคนอาเซียนเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจในตำรวจของเรา เพราะว่าถ้าเราไปดูจากผลของในทุกมิติเนี่ยจะพบว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยสิงคโปร์และสิงคโปร์เนี่ยเขามั่นใจในทุกด้านนะครับดังนั้นเนี่ยไม่แน่ใจในเชิงของ
ค่ะ
การการสำรวจเนี่ยนะครับว่าในคำคำว่า Southeast Asia เนี่ยนะครับมีจำนวนแบบสอบถามเนี่ยมาจากสิงคโปร์มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยมาจากสิงคโปร์นะครับก็เท่ากับว่ามันก็จะดึงให้คะแนนของอาเซียนเนี่ยมันขึ้นมาทั้งหมด
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูคะแนนของภาพรวมนะครับที่ไม่ได้เฉพาะแค่ตำรวจเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าประเทศที่เป็น top three เนี่ยจะมีสิงคโปร์มีเติร์กเมนิสถานแล้วก็จีนใช่ไหมครับมันมีความน่าสนใจนะคุณทิวลิปนั่นแปลว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสามประเทศเนี่ยจะมีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นประเทศที่เป็น authoritarian ก็คือว่าเป็นประเทศที่อำนาจนิยมตัวของรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็การ
ค่ะ
ดำเนินโทษต่างๆเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยถือว่ามีโทษที่รุนแรงมากดังนั้นเอาเข้าจริงมันสะท้อนได้อย่างหนึ่งว่าคนเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะครับใน รัฐะหรือว่าในบรรยากาศที่ทางด้านของคนที่เป็นรัฐเนี่ยหรือว่าคนที่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับในการบังคับใช้กฎหมายนะฮะซึ่งมันจะมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับจากถ้าเราไปดูดัชนีอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของความโปร่งใสนะครับมีเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อันเนี้ยมันก็สะท้อนอะไรได้เหมือนกันครับทีนี้ผมอยากจะชวนนะฮะไปดูตัวอย่างของประเทศอื่นๆกันบ้างที่น่าสนใจนะในการนำเสนอภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ยนะครับตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยจะมีบุคลิกที่ค่อนข้าง friendly แล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับดังนั้นบทบาทของตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยจะเป็นลักษณะที่ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เราเห็นได้ก็คือว่าการที่จะทำให้เข้าถึงตำรวจได้ง่ายเนี่ยเขาก็จะตั้งเป็น police box นะครับหรือเรียกว่าโคบังนะก็เป็นเอ่อเป็นเป็นเหมือนเป็นป้อมตำรวจเนี่ยแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาก็ออกแบบน่ารักเลยนะแล้วก็ในบางจุดที่เอ่อเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะๆอย่างชินจูกุชิบูย่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับตำรวจเนี่ยก็จะมายืนรอข้างหน้าโคบังเลยนะคอยยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความช่วยเหลือทักทายนักท่องเที่ยวอันนี้มันก็เป็นลักษณะที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตำรวจแล้วมันก็ดู
<chuckles>
accessible นะดูเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าแห่งมาสคอตและตัวการ์ตูนใช่ไหมครับเขาก็เลยออกแบบนะครับเป็นมาสคอตนะครับของเอ่อตำรวจที่กรุงโตเกียวนะครับตัวของการ์ตูนตัวนี้นะครับน่ารักมากนะฮะชื่อว่าปิโป้คุงนะปิโป้คุงนะฮะซึ่งปิโป้เนี่ย P เนี่ยมาจากคำว่า people นะฮะแล้วก็โป้เนี่ยมาจาก
ค่ะ
police ครับนะฮะ
อ๋อ
เอามารวมกันนะเพราะว่าอันนี้มันก็ตอกย้ำเลยนะว่าเป็นตำรวจของประชาชนนะครับแล้วเจ้าปีโป้คุงเนี่ยก็ได้รับการออกแบบมายาวนานนะครับตั้งแต่ปี
อา
หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้นะครับของตำรวจของกรุงโตเกียวนะฮะซึ่งก็ตอกย้ำภาพลักษณ์ของความ friendly นะครับความเข้าถึงง่ายแล้วก็ ความเป็น ที่พึ่งได้ของประชาชนถ้าเกิดใครไปกรุงโตเกียวก็จะเห็นเจ้าตัวปิโป้คุงเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยตามสถานที่ต่างๆเพราะว่าเขาต้องการจะทำให้เห็นว่าเนี่ยตำรวจอยู่กับคุณทุกที่นะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาเล่าเรื่องของญี่ปุ่นให้ฟังนะคะหวังว่าในอนาคตเมืองไทยก็จะมี People คุงบ้างนะคะอาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะและนั่นก็คืออันดับของความรู้สึกปลอดภัยในเมืองในอาเซียนนะคะและอาจารย์ก็ได้เล่าถึงเรื่องญี่ปุ่นด้วยความที่ทำให้คนรู้สึกว่าเข้าถึงได้ทำให้คนรู้สึกปลอดภัยแล้วก็เชื่อใจกับตำรวจในบ้านเมืองตัวเองนะคะและทั้งหมดนั่นก็คือ Asean Connect วันนี้ค่ะ